มาในช่วงสนทนาพิรับขับข้าวนะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นของการจัดงานนะคะเกษตรแฟร์และ OTOP จังหวัดสงขลาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เขาบอกว่าจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ที่สำคัญจะเปิดให้เกษตรกรในพื้นที่ได้ได้มีส่วนรวมเพราะว่าบูธที่เขาให้จัดแสดงในน้องด้า
ค่ะ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
อืมเสี่ยงว่ามากันเป็นรอยบูธเลยอืม
มันช่วยยกระดับเกษตรกรไทยสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้อย่างยั่งยืนนะคะรายละเอียดจะเป็นบันทึกวันนี้เราจะได้รวมพูดคุยค่ะท่านแรกค่ะท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็ท่านที่สองค่ะท่านอำนวยพินสุวรรณรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ
วันนี้เป็นเกียรติมากๆค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราแถมวันนี้เนี่ยยังพาผลไม้รากไม้แค่ส่วนหนึ่งนะน้องด้า
อืม ใช่ค่ะ
ที่จะมานำมากับพี่น้องประชาชนได้เห็นได้แล่นะคะ
มันใจได้แลกกันเต็มๆว่านี่ต้องไปในงาน
มันค่ะเดี๋ยวรายละเอียดแบมเพิร์จะได้พูดคุยเพิ่มเติมกันนะคะก่อนอื่นถามท่านนายกก่อนค่ะว่าบทบาทของอบจของเราในการส่งเสริมเกษตรกรแล้วก็
ค่ะ
OTOP ในพื้นที่เนี่ยมีอะไรบ้างหลับปีนี้เนี่ยเราพัฒนาก้าวไกลไปเป็นผือบางคะ
ครับคือต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า โดยนโยบายของอบจ.สงขลานะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องการผลักดันช่วยเหลือดูแลพี่น้อง ในเรื่องเกษตรกรในเรื่องการเกษตรนะครับเกษตรพืชเกษตร
ค่ะ
ประมงเกษตรสัตว์นะครับ
อืม
ทุกๆด้านเนี้ย ให้พี่น้องได้มีเวทีได้มีสนามได้มีตลาด
ค่ะ
ที่ได้มาขายเอา สินค้าเกษตรทั้งหมดเนี่ย มาให้นักท่องเที่ยวได้เลย
อื
ค่ะ
ม
มาให้พี่น้องคนสงขลาได้ชมกันว่า
ค่ะ
ของเราเนี่ย มีมากมายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า หลายๆครั้งที่ผมลงพื้นที่เนี่ยก็เห็นว่าพี่น้องในขาดโอกาสในการได้เอาสินค้าที่มีคุณภาพเนี่ย มามามาโชว์มาขายนะครับส่วนว่าก็ทางอาหารอื่นเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องมาเสียค่าเทเสียค่าโนเ
ค่ะ
อืม
มัน
สียค่าบูธ
ใช่
จ่าย
นะจนกระทั่งว่าบางที่เนี่ย พี่น้องเราเนี่ยไม่ค่อย อ่าไม่ คือไม่ค่อยอยากมาขายนะครับไม่
ค่ะ
อืม
ไม่อยากมาขายก็อาจกลายเป็นพ่อค้าที่อื่น
อืม
แม่ค้าจังหวัดอื่นมาแต่
ค่ะ
ค่ะ
คนจังหวัดเราเนี่ย เสียโอกาสนะครับซึ่งนี่นี่นี่คือประเด็นที่หนึ่งผมก็อยากเปิดเวทีอยากเปิดตลาด ซึ่งจริงๆเรื่องนี้นะครับก็ต้องก็ต้องต้องขอชื่นชมในแนวคิดของ ผู้บริหารชุดก่อนนะครับที่เขาทำไว้
อืม
ผมเองเห็นว่ามันคือประโยชน์ โดยตรงกับ
ค่ะ
คนสงขลากับพี่น้องเกษตรกรสงขลาผมก็เลยต้องทำต่อ
อืม
ทำต่อด้วยบทบาทหน้าที่จริงๆเนี่ยในนโยบายของผมผมก็เขียนไว้นะครับว่า ผมจะทำตลาด OTOP
อื
อืม
ม
ตลาด เอส เอ็ม อี
ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือผมจะทำตลาด e-market ก็คือ e-market ก็คือหมายว่าตลาดออนไลน์ที่สามารถเอาเกษตร
อ๋อ
ผลิตผลทางการเกษตรของสงขลาเนี่ยไม่ว่าทาง
อืม
ประมงไม่ว่าทางปศุสัตว์ไม่ว่าทางพืช
ค่ะ อื
จะเอามาทำเป็นตลาด
รวมมาอยู่ในนี้
ให้อยู่แห่งเดียวกัน
e-market ซึ่งซึ่งผมเข้ามาได้ประมาณห้าเดือนแล้วตอนนี้กำลังขับเคลื่อนอยู่ในจัดตั้งเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมและคิดว่าในปีที่สามปีที่เจนจับต้องได้ในเรื่องของนโยบายที่จะผลักดันเกี่ยวกับส่งเสริมสินค้าเกษตรเพราะว่าณวันนี้เราต้องก้าวให้ทันโลกที่ต้องขายของทาง
ค่ะ อืม
ออนไลน์
ออนไลน์
นะครับเพราะตรงนี้ผมไม่มันปันมือแต่ว่าในค่าเดียวกันนะเรื่องนี้
อืม
ก็เราได้รับรู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยสงขลาเราเนี่ยมันมีเรื่องนี้มันมีมะพร้าวตรงนี้นะมันมีอะไร
ค่ะ
ข้อมูลพะเนียมันเป็นข้อมูลที่ที่ดีและตกผลึก
ค่ะ
ส่วนที่สองอีกเรื่องก็คือผมว่าในปีนี้ที่เราพัฒนาไปคือเราพยายามจะเอาองค์ความรู้ของปศุสัตว์ของประมงของทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรที่อยู่ในสงขลาเนี่ย
ค่ะ
มาบูรณาการมาผนวกกัน แล้วเพื่อจะให้พี่น้องคนสงขลารับรู้ว่าเอ้ยประมงเขาดูแลเรื่องนี้ให้นะ
อืม ค่ะ
มีปัญหากับมหาประมงนะ
ค่ะ
เอ่อมีปัญมีปัญหากับมหาปศุสัตว์นะมีปัญหากับมหาเอ่อเกษตรจังหวัดนะ
อืม
คือองค์กรพวกนี้ก็เป็นองค์กรที่อยากให้พี่น้องคนสงขลาทางสิบหกอำเภอได้รู้ว่าเรามีหน่วยงานในกระทรวงเกษตรซึ่งมีนายกอบจที่มาอบจเป็นคนประสานความร่วมมือให้บูรณาการกันให้พี่น้องเราจะได้ไม่ต้องกังวลเมื่อเกิดโรคเมื่อเกิดปัญหาในเรื่องเกษตรเนี่ยเนี่ยนี่ครับส่วนหนึ่งในการเติมเต็มและพี่น้องคนสงขลาได้มาได้ว่าเอ้ยปศุสัตว์นี่เขาพัฒนาได้ไปบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อประมงเขาพัฒนาได้ไปบ้างพัฒนา
ค่ะ
อืม
ที่ดินเนี่ยเขาทำได้บ้าง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อะไรปะเนี่ยอยากให้เห็นภาพว่าเอ้ย การพัฒนาการ การการเพิ่มเติมองค์ขององค์ความรู้ที่เรื่องนี้ผมว่ามันจะได้ประโยชน์กับพี่น้องคนสงขลา
ค่ะ
ทางระบบเลยนะครับ
อืม ค่ะก็เปรียบเสมือนอบจเนี่ยเป็นคอกลาง
อืม
ใช่ครับ
ในการประสานระหว่างเกษตรกรผู้ประกอบการในพื้นที่กับหน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขาจะให้องค์ความรู้เพื่อจะนำทั้งหมดเนี่ยก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ คือ คือจริงๆแล้วเรื่องพะเนียถ้าถามใครใครก็ว่าดี
ค่ะ
ค่ะ
ถามนักวิชาการนักวิชาการก็ว่าดีถามชาวนาชาวไร่ก็ว่าดีแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามคุยกับท่านรองอำนวยซึ่งท่านกำกับเอ่อของเกษตรแล้วก็ตรงนี้อยู่ว่าเราทำเพื่อได้ให้มัน
ค่ะ
ให้มันยั่งยืน
อืม
อย่าสักแต่แรง
ค่ะ
อย่าสักแต่บรรยายอย่า
อืม
อืม
สักแต่ เอ่อโม ทำเพื่อพี่น้อยว่าเออพี่น้อยพยายามให้มัน ให้มันยั่งยืนนะครับให้เป็นให้ให้เป็นรูปธรรมและให้ยั่งยืน
ค่ะ อืม
เกิดประโยชน์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางที่เนี่ยกระทรวงเกษตรมีหน่วยงาน
ค่ะ
<coughs> อยู่ในพื้นที่บางแต่บางที่ชาวบ้านไม่ได้รู้
ค่ะ
อืม
นะครับถึงค่ายการในกระทรวงเกษตรที่เขามาเป็นเอ่อเอ่อผู้ให้บริการหรือผู้สนับสนุนบางทีเขาเกษียณไปบางคนก็ยังไม่ได้ ตอบสนองอะไรมาซึ่งตรงนี้ที่เรามีต้นทุนดีอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตรงนั้นผมว่าเลยต้องขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมเรื่องนี้กับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีมบริหารของเราคุยกันตลอดว่าต้องมาทำให้เป็นรูปธรรมแล้วก็
อืม
ค่ะ
ต่อยอดให้มันยั่งยืนด้วยครับ
ค่ะ
อืมต้องบอกว่าช่วงนี้น่ะต้องบอกว่าคนรุ่นใหม่หันมาสนใจกันเกษตรกันมากขึ้นนะคะก็อนุญาตท่านท่านรองสักนิดนึงว่าในส่วนของอบจค่ะเรามีแนวทางในการสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยพันผือบางคะ
ครับเหมือนที่เหมือนที่ท่านนายกได้พูดถึงนะครับเมื่อกี้ว่า ในภารกิจของอบจจริงๆแล้วเราก็เป็นภารกิจที่ต้องบริการสาธารณะประชาชนทางจังหวัดนะครับ
ค่ะ
แต่ผมผมขออนุญาตพูดถึงเตมาสักนิดหนึ่งจริงๆแล้วจังหวัดสงขลาเราเนี่ยเรามีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ประมาณทักสี่ล้านหกแสนกว่าไร่นะครับ
ค่ะ
อืม
สองล้านห้าแสนไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ เกษตรกรรม
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสงขลาเราในหัวใจหลักก็คือเรื่องของการเกษตรอยู่แล้วนะครับ
อืม
เราจะทราบว่า จี ดี พี ที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรเนี่ยเมื่อกี้สามหมื่น สามหมื่นกว่าล้านต่อปีนะครับ
โอ
ค่ะ
้
ถือว่ามากนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่สงขลา โดยเป้าหมายหลักว่าเราต้องเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจมหานครของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆได้นะครับ มันต้องมาจากพื้นฐานของการเกษตรเหมือนกันที่นะแต่ท่านนายกบอกนะครับเพราะฉะนั้นทางอบจสงขลาเนี่ย
อืม
เราโชคดีเนี่ยท่านนายกก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าผู้บริหารชุดเก่าเขาก็ทำไว้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แต่สำคัญส่วนหนึ่งแต่ผมอยากจะพูดถึงในเรื่องของโครงสร้างการทำงาน ผมนำเรียนเหมือนอย่างนี้นะครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเดียวในประเทศไทยนะครับที่เรามีกองส่งเสริมการเกษตร
อ๋อ
อืม
เฉพาะขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ท่านนายกก็เห็นจุดแข็งเรื่องนี้
ค่ะ
อืม
และก็ท่านได้แถลงนโยบายไว้ว่าในเรื่องของการ พัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนเนี่ยในเรื่องของส่งเสริมปาล์มน้ำมันที่จะพลิกหน้าร่างเป็นส่วนปาล์มก็ดี
ค่ะ อืม
หรือเรื่องสินค้า OTOP ก็ดีเรื่องของการส่งเสริม สินค้าการท่องเที่ยวชุมชนก็ดีมันมันเชื่อมโยงกันทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราโชคดีว่าเรามีโครงสร้างตรงนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งโครงสร้างนี้เนี่ยผมทราบข่าวมาว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆท้องถิ่นเนี่ยเขาพยายามที่จะผลักดันให้ถูกท้องถิ่นนี่โดยซ้ำไปแต่สงขลาเราเนี่ยเราเดินหน้าไปแล้ว
อืม ค่ะ นี
ค่ะ
นะครับที่ดีมาพูดถึงในเรื่องของการส่งเสริม
่
เกษตรกรคนรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีเครือข่ายของทาง กองส่งเสริมการเกษตรเราอยู่จริงๆแล้วเราเริ่มต้นจากโรงเรียนเราโรงเรียนอบจสงขลานะครับ
ค่ะ
อืม
เราจะมีโรงเรียนที่รับผิดชอบดูแลในเรื่องของหลักสูตรเรื่องการเกษตรโดยเฉพาะด้วย
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะมีอยู่ว่าเกษตรกรของเราเองที่เป็นของอบจ แล้วก็มีเครือข่ายทั่วทางจังหวัด
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เราไม่นับในเรื่องของอาสาสมัครการเกษตรของอบจนี่ก็มีมีการขึ้นทะเบียนไว้
อืม
อืม
นะครับและก็ทางหลายทางปวงเราเนี่ยเราก็จะมีโครงการตั้งปีครับก็เรียกว่าโครงการ
ค่ะ
พัฒนา เพื่อเศรษฐกิจเราสี่ห้าอย่างที่เรากำลังเน้นการพัฒนาอยู่ตั้งแต่เรื่องของการให้ความรู้เข้าไปดูแลเรื่องการตลาดเข้าไปส่งเสริมเรื่องของการที่จะพัฒนาเพื่อให้มันมีอาชีพมีรายได้กัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ พืชเศรษฐกิจประเภทมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย
อ่า
เราก็มีการอบรมหลักสูตรนี้กันไล่รุ่นกันไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของดริปกาแฟ
อืม
ซึ่งเราเน้นไปในพื้นที่ที่ทางสบายย่อยแต่จริงๆนะไม่ใช่สบายย่อยอย่างเดียว
ค่ะ
ผมเองก็เคยไปเปิดโครงการไปรวมกับเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่รัตภูมิ
อ๋
อืมปัก
สะเดา
อ
กามี
คลองห้อยโค้งมีหมดครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีหมดสิ่งต่างๆเนี่ยบางทีพี่น้องประชาชนอาจจะไม่รู้แต่ว่า
อืม
เราอาศัยพื้นฐานจากเมืองเกษตรของสงขลานะครับที่จะสร้างเครือข่ายเหล่านี้ขึ้นมานะครับแม้แต่เรื่องทุเรียนบ้าน
อืม ค่ะ นี
ค่ะ
นะครับซึ่งสงขลาเราก็มีจุดแข็งอยู่ด้วยนะครับ
่ ค่ะ
ก็เป็นที่น่าดีใจว่าในงานนี้เราจะเอาพืชเศรษฐกิจเราเนี่ย มาช่วยกันส่งเสริม
อืม
และก็ที่สำคัญเรามีการประกวดด้วย
นี่กำลัง
นี่
นะครับ
จะถามท่านรองต่อพอดีเลยเพราะว่ารอบนี้เห็นว่ามีการประกวดผลผลิตทางการเกษตรด้วยมีตั้งหกอย่างอยู่อย่างอะไรมั่งคะ
<laughs> ครับครับ ครับครับ ก็มีมะพร้าวน้ำหอมที่ผมพูดถึงไปแล้วเมื่อกี้
อ่
ค่ะ
ครับ
าค่ะ
มีดริปเรื่องกาแฟนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องกล้วยน้ำว้าด้วย
อ่
นี
กล้วย่น้ำว้าแล้วก็
า
เรื่องของทุเรียนบาน
ทุเรียนบาน
อืม
ครับทุเรียนบานแล้วก็จำปาดะ
นี
โอ้จำได้
่
แล้วก็ ประเภทสุดท้ายเราจะแบ่งเป็นผลิตผลและก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องด้วยคือเรื่องของผึ้งชันโรง
ชันโรงอ
อื
ครับ
ม
กับก็มีหกเจ็ดประเภทที่ผมพูดถึงเนี่ยครับ
ืม
ค่ะ
ก็จะมีการประกวดด้วยในในในวันงาน
อืม
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับครับ
ค่ะนี่เพราะว่าต่อให้เกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการเข้มแข็งแต่ถ้าเกิดไม่มีหน่วยงานที่จะเข้าไปยื่นมือมาช่วยเปิดเวทีเปิดพื้นที่
ครับครับ
อืม
ให้เขาได้เอาของมาโชว์ได้เอาของมาขายเนี่ยก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ศักยภาพของจังหวัดสงขลาวันนี้อบจก็เหมือนกับทำหน้าที่ในการที่จะเปิดพื้นที่ให้พวกเขาเนี่ยได้มารวมกันจำหน่ายแล้วก็เผยแผ่ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในงานเกษตรแฟร์ท่านนายกคะมองว่างานนี้เนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจในชุมชนของระดับท้องถิ่นเนี่ยพันผือบางคะ
ครับ ครับ
ไอ้นี่คือเป็นการส่งเสริมโดยโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องที่มีผลิตภัณฑ์เกษตรเนี่ยบางที่ไม่มีพื้นที่ที่ไปแสดงไม่มีพื้นที่ที่ขายเพราะงั้น
อืม
ลอยกว่าบูธเนี่ย
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาจากท้องถิ่น
ทั้งเม็ดเลย
เออมาทั้งหมดเลยไม่ได้มีพ่อค้าคนนอกมาเลย
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องคนเล่าเนี่ยนะทั่วทางทุกอำเภอเนี่ยมา
อืม
ค่ะ
แสดงสินค้ามาขายเพราะงั้นตรงนี้มันก็ส่งเสริม เศรษฐกิจส่งเสริมรายได้กับพี่น้องโดยตรงเลยไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องผ่านนายทุน
อืม ค่ะ ไม่มีพอค้าคนกลาง
ไม่ต้องผ่านคนจัด งานนี้นะครับมาขายแล้วก็เอาเบียร์รับบานเลย
ค่ะ
โอ
อืม
ที่สำคัญ้ที่สุดเนี่ยว่าปีนี้เนี่ยครับมันเป็นโชคดีที่ว่า วันเราจัดยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามแต่ว่าสงขลา
ค่ะ
อบจสงขลาจัดมาราธอน วันที่เริ่มตั้งแต่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นหมื่นคนเนี่ย
อืม
นั่นน่าจะ
ค่ะ
ที่ได้อานิสงส์มาแล
อื
สินค้า
ม
เกษตรบ้านเราคนต่างชาตินัก
อืม
ค่ะ
วิ่งต่างชาติมาประมาณยี่สิบกว่าประเทศนะครับ
ค่ะ
เอ่อนักวิ่งต่างจังหวัดมาทุกจังหวัดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ผมเลยมีความรู้สึกว่าเออโชคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวพันเนี่ยต่อไปเนี่ยผมมานั่งคิดว่าเดี๋ยวไปห้าลือครับ
อืม
ผู้บริหารของสงขลาและหลายภาคส่วนว่าต่อไปเราจัดงานเนี่ยพยายามให้มันเชื่อมโยงกันนะครับให้มันเชื่อมโยงกันให้ได้เพื่อ
ค่ะ
ครับ
มันจะเกิดผลโดยตรงนะครับบางเรื่องเราไม่ต้องลงทุนก็ได้แ
อืม
อืม
ต่มันได้โดยอัตโนมัติแต่
ค่ะ
ค่ะ
บางเรื่องก็อย่าให้มัน อย่าให้มันสเปสปะมาเกินไม่ว่าจะเป็น อาหารซ่องเล่ เกษตรภาคใต้อย่างเงี้ยนะบางทีให้
ค่ะ
ค่ะ
มันเหลื่อมล้ำกันซิเผื่อให้มันรองรับกันมันจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องคนสงขลาแต่ถ้ามาจัดสอนจะไล่มันเนี่ยบางทีก็มันก็เสียโอกาสของของ
ค่ะ
ของคนพี่น้องสงขลาบางทีก็ เดินงานเกษตรภาคใต้มาแล้วเม็ดเบียร์แล้วครับมาอันนี้แล้วแล้วเนี่ยนะ
ใช่ เมื่อเรานี่เลยว่าไปงานนี้แล้วคอยก่อนลาวและงานนู
เออซึ่งแต่ว่าแต่ว่าผมก็มองมองว่าเออเนี้ยเราจัดเกษตรแฟร์เนี้ยต่อปีหน้าเนี่ยเราต้องไปประสานว่า มาราธอนมีในช่วงปลายเดือนสิงหาเราจัดงานไหนเพื่อให้มันตอบโจทย์ในเรื่องของผลักดันเรื่อง
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของคนบ้านเราเนี่ยได้มาให้คนต่างจังหวัดได้มามาได้มารับสาวได้มา
ค่ะ
อืม
ได้มาเห็นได้มาจับจ่ายใช้สอยนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงเลยนะครับ
อืม
อืมคือไม่ใช่
ไอ้นี่คือของแท้เลย
ค่ะ
ต้องแท้เลย
ของแท้เลยครับ
ไม่ใช่เฉพาะหมู่เราซื้อกันเองแล้วเพราะ
อืม ค่ะ
ใช่
ปกติคือเวลามีการเปิดเวทีก็จะเป็นคนในพื้นที่
ใช่
ใช
ที่จะมาช่วย่กันอุดหนุน
ใช่ใช่
อืม
ครับ
เกษตรกรหรือว่าคนในพื้นที่ที่นี้เพราะมันมีงานที่เป็นระดับนานาชาติก็ทำให้คนต่างพื้นที่คนต่างจังหวัดหรือว่าคนต่างชาติได้มารู้จักมะพร้าวน้ำหอมสงขลาได้มารู้จักตาลตะโนดได้มาลองชิมกาแฟที่จะผลักดันสู่สงขลามหานครกาแฟ
อืม ค่ะ
คือคือเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมได้ชิมมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยหอมจริง
มันค่ะ
นี
ค่ะ
่
ผมก็ว่าคิดว่าในภาคใต้เราเนี่ยน่าจะเป็น เบอร์ต้นๆเลย
ค่ะ
น้ำหอมสงขลาเนี่ยโดยเฉพาะขาสงขลาเนี่ยซึ่งเรื่องราวเนี่ยถ้าเราต่อยอดเราขัดในพรีเมียมและส่งไปให้คนจังหวัดอื่นได้กินได้ชิมเนี่ยหรือส่งให้พี่น้องต่างชาติได้ชิมผมว่าเขาติดใจแน่นอนเราอย่างติดใจเลย
ค่ะ ต้องชอบแน่ใช
นะครับ
มัน
่
เออเราอย่างคนบ้านเราอย่างติดใจเลยแนวซ้ายคนอื่นไม่ติดใจนะครับผม
ค่ะ อืม
ค่ะตามนโยบายของจังหวัดกินแล้วเฟี้ยวกินแล้วฟ้าว
ว่าผมว่า ครับ
อืม
มะพร้าวน้ำหอม
ครับครับ
มันวันก่อนก็มีการประกวดกันกันเห็นไหมกินมะพร้าวน้ำหอมนะคะงานนี้ต้องบอกเลยปุ๊บอ่าเกษตรกรต้องเอาไม้หมากอีดผลผลิต
อืม มัน ค่ะ ตก
อืม
นะคะเอามาขายกันให้เยอะเลยท่านนายกค่ะนิดนึงค่ะงานนี้เรามีการประสานกับภาคเอกชนหรือหน่วยงานหน่วยงานอื่นๆเข้ามารวมด้วยบ้างไหมคะ
ครับ โอ้ยเยอะเลยครับที่เรียนในเบื้องต้นว่ามี กระทรวงเกษตรทั้งกระทรวงเลยนะครับ
โอ
ค่ะ
แล้วมีภาคเอกชนด้วย
้
อืม
ที่มารวมสนับสนุนอยู่เนี่ยไอ้ตรงนี้มันเป็นความร่วมมือที่น่าชื่นชมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผมเอ่อเมื่อวานได้ไปแถลงข่าวกับเรื่องกับทางท่านรองอำนวยเนี่ย ก็เห็นภาพที่ว่าเออเราเนี่ยเรามีทรัพยากรที่ดีอยู่มาพวกองค์กรต่างๆก็โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรเนี่ยผมอยู่กระทรวงเกษตรมาก่อนผมรู้ว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นพี่เป็นน้องกันนะและช่วยกันเพื่อผลักดันคนบ้านเราให้มันได้มีอานิสงส์ในต้นทุนตรงนี้เพราะว่าแต่ละแต่ละแต่ละกรมเนี่ยเขามีเขามีอะไรที่พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เรื่องปุ๋ยจุลินทรีย์เรื่องพืชเรื่องสัตว์เรื่องอะไรต่างๆเยอะถ้าเราเอาส่วนนี้มาทำให้จริงจังเนี่ย
ค่ะ
มันไปเร็วและไปไกลด้วยนะครับก็
ใช
ค่ะ
เลยก็ในเรื่องของประสาน
่
หน่วยงานต่างๆเนี่ยอันนี้อันนี้ผมบอกได้เลยว่าเกินร้อยนะครับ
อืม
แล้วผมก็ดีใจบายใจเห็นภาพของพี่น้องกระทรวงเกษตรภาพพี่น้องของเอกชนที่มาช่วยกันทำเนี่ยผมถือว่าเออคนคนมันโลกมันเปลี่ยนไปเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวมันมีมากขึ้นก็ดีใจครับ
เกิดการบูรณาการการทำงานรวมกันมากขึ้นเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชนแล้วก็เกษตรกรนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ผมยกตัวอย่างเช่นว่าเรื่อง OTOP นะพี่น้อย
ครับ
ค่ะ
เอ่อ OTOP เนี่ย จริงๆคนว่าถ้ามาหาตกมาหาดใหญ่มาศูนย์ประชุมแล้วเนี่ยแต่
อ่าใช่
OTOP ของ เอ่อพนักงานจังหวัดสงขลาเนี่ยเขาเอา OTOP ไปแสดงที่ทีนี้การถือว่าเป็นเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับเนี่ยเรื่อง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ราวพันเนี่ยมันผมว่ามันโอเคเลยนะครับ
อืมเอาตาทีนี้ไปที่งานเกษตรแฟร์ไม่ใช่มีเฉพาะผักผลไม้อย่างเดียวก็จะมีสินค้าประเภทอื่นๆอย่าง
เกษตรใช่
ครับ
อืม
ผึ้งจันโรงหรือว่าสินค้าของดีของ OTOP จังหวัดสงขลาด้วยถามท่านรองต่ออีกนิดนึงว่าพอมันมีงานพนีเกิดมาเนาะเนี่ยจากเกษตรกรผู้ประกอบการ
ค่ะ
OTOP เนี่ยมองว่ามันจะช่วยสนับสนุนเกษตรกรในด้านในมังหรือว่าจะต่อยอดไปสู่อนาคตเนี่ยเป็นเผื่อบางคะท่านรอง
จริงๆแล้วเหมือนที่ท่านนายกบอกเมื่อกี้นะครับว่าเราเป็นการร่วมตัวกันทุกหน่วยงานนะ
อืม
ค่ะ
หน่วยงานที่มารวมนี่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าหน่วยงานทุกหน่วยที่อยู่ในจังหวัดสงขลานะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นที่เป็นต้นแบบของการ
ค่ะ
ส่งเสริมในเรื่องของการเกษตรนะครับเช่นผมยกตัวอย่างเช่นอบตท่าข้ามมันเนี่ยครับเขาก็มารวมกับเรานะครับนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
เราได้กำหนดเรื่องราวที่จะมีการพูดคุยพัฒนาร่วมกับสร้างองค์ความรู้
ค่ะ
ร่วมกันทั้งถ้ามีปัญหาใดเนี่ยสามารถที่จะเสนอแนะแล้วก็อาจจะบอกกล่าวกันได้ในงานนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ทั้งสี่สิบกว่าเรื่องที่เรากำหนดประเด็นไว้นะครับ
อืม
แต่ว่าในส่วนของ อื่นๆถ้าจะมีข้อเสนอแนะมีข้อคิดเห็นใดเนี่ยผมมองว่าก็ใช้โอกาสในงานนี้อบจ.ก็ได้จะได้รับฟังข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
ค่ะ
ข้อเสนอแนะจากพ่อแม่พี่น้องจากสิบหกอำเภอที่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จะเข้ามาในงานนี้นะครับ
อื
เพราะฉะนั้น
อืม
ม
ในเรื่องของของการสร้างองค์ความรู้การพูดถึงในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะช่วยส่งเสริมมันมีอะไรบ้างเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องมามาช่วยกันในงานนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราร่วมทุกหน่วยงานจริงๆ
ค่ะ
อืม
ผมถือว่าเป็นโอกาสของแต่ละหน่วยงานจะได้มาบริการ
อ่า
พ่อแม่พี่น้องประชาชนในงานนี้ถึงมีอบจ.เป็น center อยู่นะครับ
อ๋
ค่ะ
นะครับ
อมัน
อืม
นอกจากการส่งเสริมการตลาดที่ท่านนายกพูดถึงไปแล้วว่าเรามี
ค่ะ
OTOP มีสินค้าผลิตผลทางการเกษตรได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญครับอีกประการหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมก็คือ เราจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมในงานนี้ด้วยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษา
ค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัย
ค่ะ
และก็ท้องถิ่น
ค่ะ
ที่ก็มีจุดเด่นในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือการแสดงพื้นถิ่นนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาในงานนี้ด้วย
อื
อืม
ไม่นับศิลปินที่เราไปเอามาจากแต่ส่วนใหญ่จะเป็นศิลปินทางภาคใต้
ม
ค่ะ
ค่ะ
เช่นวงปัตตลุงวันนี้ครับ
นี
นี่
ว่งทับห้าวันนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หรือวงไห้ดำซึ่งเป็นห้นวงดนตรีพื้นบ้านของของบ้านเราที่ท่าข้ามเนี่ย
มัน
อืม
ค่ะ
เราก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ
ค่ะ
มาช่วยกันในงานนี้ด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นมิติใหม่ของการจัดงานเพราะ
อืม
อืม
ว่าจริงแล้วจัดมาสามปีปีนี้ปีที่สามแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
feedback ที่ได้รับการตอบรับผมดูจากข้อมูลเก่าๆที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
จำนวนหน่วยงานที่มารวมเนี่ยมีมากขึ้นทุกปีทุกปี
อืม
อืม
และก็รายได้ผมเห็นก็มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ที่สำคัญส่วนหนึ่งเนี่ยผมเห็นที่นัก ท่องเที่ยวหรือคนที่มางานนี้เขาชื่นชมมากก็คือเขาบอกสถานที่จัดงานเนี่ยสวยงามมาก
อื
อ่าสงขลาไมอามี่ตรงนั้น
ม
ตรงนั้นก็เรียกว่าสงขลาไมอามี่ใช่แล้วก็ตรงนี้นะการจัดงานตรงนี้ไม่ค่อยได้จัดแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะที่เราสามารถนำมาจัดงานและก็ขายในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วยผมว่าได้ทุกมิติของจังหวัดสงขลาซึ่งเรากำลังจะก็เรียกว่าจะกลายเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้าน
ค่ะ
ค่ะ
อาหารที่ว่าจังหวัดสงขลาหรือรัฐบาลก็เลือกจังหวัดสงขลาไปแล้วด้วย
ค่ะ
อืม
แต่เราจะเป็นเมืองสร้างสรรค์อีกมิติหนึงก็คือเมืองสร้างสรรค์ด้านเกษตรด้วย
เกษตรอ
ครับผม
ื
อืม
ครับ
ม
ฟังแล้วนี่ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะสุดท้ายนี้เวลาแขกหม่ดแล้วค่ะท่านท่านอยากให้ท่านนายกได้เชิญชวนมารวมงานในครั้งนี้กันค่ะ
ใช หนึ่งนาทีค่ะท่านนายกคะก่อนเวลาจะแมท
ครับมา เออครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องคนสงขลาทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพทุกสาขาทุกตำบลทุกอำเภอมามามาชมมาชิมาชมมาชิมนะครับมา
อืม
ค่ะ
เรียนรู้และมาให้กำลังใจกับคนจันนานโดยเฉพาะผมเองผมก็ต้องขอบคุณท่านรองอำนวยด้วยนะครับแกลงมากำกับอย่างละเอียดเพราะงั้นปีนี้ ขนาดนี้ปีหน้าจะขนาดไหนนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะงั้นผมอยากเห็นภาพของคนสงขลาเนี่ยมามาช่วยกันกินช่วยกันซื้อและช่วยขับเคลื่อนดีว่าไปซื้อ ของเซเว่นนะดีว่าไปซื้อของคนจังหวัดอื่นมาซื้อคนบ้านเราช่วยเติมเต็มกันนะครับและก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับ เจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรที่อยู่จังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่อื่นๆที่มารวมกัน บูรณาการช่วยกันงานนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะแรงแค่ยี่สิบนาทีวันนี้ไม่พอค่ะเพราะฉะนั้นเอาเวลาที่เหลือไปเที่ยวงานกันนะคะกับเกษตรแฟร์ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามสิงหาคมนี้ที่สวนสาธารณะเมืองสงขลานั่นเองค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติมาร่วมเล้งกับเราในรายการพิรับขับข่าวนะคะขอบพระคุณค่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับขอบ
ะ
สวัสดีครับ
คุณครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เวลาแมทแล้วค่ะสมโอน้องด้าผู้ร่วมรายการแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับ